วิลเลียม ซาลิบา กองหลังจากอาร์เซนอล สร้างความประหลาดใจด้วยการลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเปิดสนามของทีมชาติฝรั่งเศส ที่พบกับออสเตรียในศึกยูโร 2024 ซาลิบา กำลังเป็นอีกหนึ่งคนสำคัญที่พาทัพตราไก่ทะยานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ นาฬิกาที่สนามโฟกสปาร์คสตาดิโอน บอกเวลา 89 นาที 56 วินาที แบร์นาโด ซินวา กองกลางตัวเก่งทีมชาติโปรตุเกส มองเห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้า จากจังหวะที่บอลลอยโค้งมาเข้าทางของเขาพอดี ซินวามีโอกาสยิงประตูใส่ฝรั่งเศสแบบโล่งๆ เขาพักบอลด้วยอก ก่อนจะซัดด้วยซ้ายอันหนักหน่วง เป็นลูกยิงที่เต็มไปด้วยพลังและความมุ่งมั่น เป้าหมายคือประตูที่โบกสะบัดรออยู่ตรงหน้า แม้จะใช้เวลาทั้งหมดไม่ถึง 2 วินาที แต่จังหวะอันตรายนี้กลับหายวับไปในพริบตา เมื่อซาลิบานักเตะฝรั่งเศส พุ่งเข้ามาเพื่อบล็อกโอกาสสำคัญของซินวา โอกาสทองที่น่าจะเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมกลับหลุดลอยไป ชะตาของทีมชาติฝรั่งเศสถูกกำหนดพวกเขาชนะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศยูโร 2024 ส่วนฝันของทีมชาติโปรตุเกสก็ต้องหยุดลงเพียงเท่านี้ครับ เราอาจจะเคยเห็นการแก้ไขข้อผิดพลาดจากการเล่นของนักเตะ เมื่อพวกเขาเหล่านั้นเล่นพลาดและต้องรีบตามมาแก้ไข แต่กับซาลิบา การแก้ไขข้อผิดพลาดได้รวดเร็วขนาดนี้ อาจหาได้ค่อนข้างยาก การโหม่งผิดทิศทางของซาลิบาทำให้ซินวามีความหวังลมๆแล้งๆ แล้วยึดลูกบอลไปได้แป๊บเดียว เพียงเสี้ยววินาทีซาลิบา ก็แย่งบอลกลับคืนมาได้อย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าแลบ การตัดบอลครั้งนั้น บ่งบอกถึงฟอร์มการเล่นของซาลิบาในคืนนั้น และทั้งทัวร์นาเมนต์นี้เลยก็ว่าได้ ถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดไปบ้าง แต่เขาก็สามารถแก้ไขได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นกองหลังที่โดดเด่นที่สุดในทีมที่เน้นเล่นเกมรับแบบนี้ ทีมชาติฝรั่งเศสทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศ ทั้งที่ยิงประตูได้น้อยเท่ากับทีมชาติแอลเบเนีย โครเอเชีย สาธารณรัฐเช็ก และโปแลนด์ ซึ่งทั้งหมดตกรอบไปตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มเสียอีก ทั้ง 3 ประตูที่ฝรั่งเศสยิงได้นั้น 2 ประตูมาจากฝ่ายตรงข้ามยิงเข้าประตูตัวเอง อีก 1 ประตูได้จากจุดโทษ แม้จะมีปัญหาในเกมรุก แต่ฝรั่งเศสกลับมีจุดแข็งที่เกมรับ พวกเขาเสียแค่ประตูเดียวใน 5 นัด เป็นจุดโทษที่ต้องยิงใหม่จากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ ซาลิบา เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมเสียประตูยาก เขาลงเล่นครบทุกนาทีในทัวร์นาเมนต์นี้ และทำสถิติเป็นคนเคลียร์บอลมากที่สุดในทีมที่ 24 ครั้ง ถูกเลี้ยงผ่านแค่ครั้งเดียว และส่งบอลพลาดไปแค่ 10 ครั้ง จาก 314 ครั้ง นี่คือสถิติที่ริโอเฟอร์ดินานด์กองหลังระดับตำนานของอังกฤษ ถึงกับเรียกเขาว่าโรลส์รอยซ์เลยทีเดียว น่าประหลาดใจที่ดิดิเยเดชอง กุนซือของฝรั่งเศส เกือบจะไม่เลือกเขาเลยด้วยซ้ำ ก่อนหน้านี้ซาลิบา มีโอกาสลงเล่นให้ทีมชาติเพียงแค่ 8 นัดเท่านั้น แถมกองหลังคนอื่นอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้จากลิเวอร์พูลยังดูเหมือนจะได้จับคู่กับดาโยอุปาเมคาโนจากบาเยิร์นมิวนิกอยู่เลย การเลือกซาลิบาลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเปิดสนามของฝรั่งเศสที่พบกับออสเตรียเลยเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ทุกคน เดชองเคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับซาลิบา เมื่อช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าเขาเล่นได้ดีตลอดฤดูกาล แต่เขาก็มีบางอย่างที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เขาได้ลงสนามน้อยมาก และเวลาที่เขาได้ลงมันก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมเสมอไป แน่นอนว่าถ้าข้อความนั้นตั้งใจจะปลุกไฟในตัวซาลิบา มันก็ได้ผลตามที่ต้องการ ใครก็ตามที่ได้ดูทั้ง 5 เกมของฝรั่งเศสในเยอรมนี ไม่ว่าจะดูบางเกมหรือดูครบทุกเกม ต่างก็คงเห็นพ้องต้องกันว่าผู้จัดการทีมชาติฝรั่งเศสได้ทำผิดต่อวงการฟุตบอลมากมายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา การไม่เลือกซาลิบาลงเล่นให้กับทีมชาติ ก็เป็นอีกข้อผิดพลาดของเดชอง สำหรับคนที่ติดตามพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คงไม่แปลกใจกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของซาลิบา แฟนบอลอาร์เซนอลพูดกับทุกคนที่ยอมฟังมาเกือบ 18 เดือนแล้วว่า ซาลิบาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในอังกฤษ หรืออาจจะดีที่สุดในยุโรปและระดับโลกด้วยซ้ำ แม้ว่าแฟนบอลมักจะชื่นชมนักเตะในทีมตัวเองมากกว่าทีมอื่นๆอยู่แล้ว แต่สำหรับกรณีของซาลิบา ก็เริ่มยากที่จะเถียงกับความเห็นนั้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ ปัจจุบัน ซาลิบาถูกมองว่าเป็นเวอร์จิลฟานไดในวัยหนุ่ม หรือเวอร์ชั่นอัปเกรด ตอนที่ฟานไดอายุเท่าซาลิบา เขาเพิ่งจะเริ่มฤดูกาลที่ 2 กับเซลติก หากฟอร์มการเล่นของซาลิบา ยอดเยี่ยมขนาดนี้ในวัย 23 ปี คิดดูว่าเขาจะเก่งแค่ไหน เมื่อถึงจุดพีคของฟอร์มการเล่นครับ การแจ้งเกิดของซาลิบา บนเวทีทีมชาติ ย่อมผ่านสายตาของทีมยักษ์ใหญ่ เรอัลมาดริดกำลังมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่ และเล็งเป้าไปที่เลนี่โยโร แข้งดาวรุ่งของลิน ที่ได้ฉายาว่านิวซาลิบา ทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมง ก็สนใจดึงตัวซาลิบา ซึ่งเกิดและเติบโตในย่านชานเมืองของฝรั่งเศส กลับมาเล่นในลีกเอิงอีกครั้ง แต่ตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ในจุดที่ดีกว่าที่เคยเป็น พวกเขาไม่มีความคิดที่จะขายซาลิบา ที่เพิ่งเซ็นสัญญาล่าสุดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว มีเพียงไม่กี่สโมสรเท่านั้น ที่จะสามารถซื้อตัวเขาไปได้ แถมตัวนักเตะเองก็ไม่อยากย้ายทีมอยู่แล้ว ปืนใหญ่กำลังเดินหน้าสู่ความสำเร็จ และซาลิบาเป็นส่วนสำคัญของทีมครับ หลังจากฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับสโมสรอาร์เซนอล ซาลิบากำลังกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติฝรั่งเศสได้ไม่แพ้กัน ก่อนหน้านี้ ทุกคนต่างคาดการณ์ว่าความหวังในการคว้าแชมป์ยูโรสมัยที่ 3 ของฝรั่งเศส จะเป็นคีลิยัน เอ็มบัปเป้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเดาถูกแค่บางส่วนเท่านั้น เพราะคนที่อาจจะก้าวขึ้นมามีความสำคัญจริงๆ อาจจะกลายเป็นชื่อของวิลเลียม ซาลิบาก็ได้ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ